จ้าสวัสดีจ้าก่อนเห็นไหมนะสวัสดีค่ะ
แต่อุ้มหน่อย
เอาแต่อุ้มหน่อยทำไม
อร่อยไหมคะ
อร่อย อร่อยเหรอคะ อันนี้ อร่อย โอ้ นั่งลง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 ก่อนนั่งลงคุยโทรศัพท์ก่อนได้ไหม ไหน
มันจะตกนะ
แหละ
มันจะตกนะคะ
มันจะตกนะคะ จะตกนะลูก
แม่ไปไหน
อย่าบอกว่าจะอึนะ
แม่ไปไหน
แม่อยู่ข้างบนไง
ไม่กินข้าวมันไหน เอ๊ะอ้าว
โอ้ยด้วย
เอา เอาเปื้อนเลยลูกไม่เอาไม่เอา ไม่เอาน้องพลอยเดี๋ยวยายทำให้
อย่างนี้
หนูไม่ต้องกัดเอง
ไม่ได้
หนูอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยอาบน้ำเสร็จแล้วอ่ะ
ที่ค่ะ อร่อย
อร่อย
อร่อยไหมคะ
กินผลไม้ดี
ไม่ทำแบบนั้นนะคะ
ไม่น่ารัก
ลงมาเลยเลยลงมานั่งข้างล่างเลย
พี่พิมพ์
น่ารักเลย
พี่พิมพ์
ลงมานั่ง
ตาบอกว่าไง เดี๋ยวไม่มีคนรัก
ไม่มีคนรักนะลูกถ้าไม่น่ารักอ่ะ
ไหนคะ
ไม่มีคนรักนะคะ
มันโดนอะไรไหนนี่มันไม่เป็นอะไร
พี่พลอยน่ารักไหมคะ
น่ารัก
มีเช็ด
น่ารัก พี่พลอยพูดอันนั้นให้ยายฟังทีน่ะ
มันไปโดน
ร้องเพลงให้ยายฟังสักหน่อยนะ
ช่วยคนนี้อีกแล้วไม่
แผลด้วย เป็นไรนะลอกเฉยๆนะคะ
คง เธอรักคน
ไม่ได้
เด็กอ๋อแมวแมว
แมวเหรอ
จะไปไหน
โอ้ยอย่าเอาลงสิ
นี่หัวใจ
อ่ะหัวใจ ไม่ได้อยากเป็นคน
แมว
อย่าคินลง อย่าคินลง
แมว
มันเป็นไลฟ์สดมันไม่ใช่
แมว
ไอ้นั้นหนูจะไปกดไม่ได้ เดี๋ยวก็มาอีกแมวอ่ะนี่ก็ขอมาสิแมว ขอแมวให้หนูหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวมันก็หลุด
ขอแมว
โอเคไหมคะ
โอ้นั่นไง
แม่เบา
แมวเป่าเอ้ยมากินตาบคนเด้อมากินตาบคน
แม่ไปไหนแมว
โอ้พี่พิมพ์พี่ตา
น้องเพชรมัน
ตามาดู
มาฝั่งนี้เลย
พี่พลอยพี่น้องเพชรจะตกลูก
แม่เปาโอ้ยแม่เปาโอ้ยไปไหนนะแม่เปาเอ้ย
แมวเป่าเอ้ยเดี๋ยวมาอีกแล้วเดี๋ยวมาอีก
ดีแค่เลย
หนังเขาถลอก ก็เลยสิ
แม่อยู่นี่แมว
คนละคนคนนี้กัดคนนี้โดนคนนั้นน่ะ
แม่ต้อง ตัวเลย
คนนั้นน่าจะเป็นอะไรสักอย่าง
แม่สองตัวแม่แม่แมว
ไหนไหนลูกแมว
อย่ากัดอย่ากัด
ไม่เอา
แมวเหรอ
ไม่หัวเราะ
เดี๋ยวคุณตาตัดออก
นี่แมว
มันหนังมันหลอกสุดๆ
มาแล้ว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 แมวอ่ะ
เมเปาเอ้ยจีตับ
หายแล้ว
คนเด้อมากินตับคนเด้อ
เลอะปากแล้ว
แมวเป่าเอ้ยมากินตับคนเด้อมากินตับคนเด้ออนุร้องเพลงโรงเรียนของเราน่าอยู่สิ
เต็มมือตาเลยเห็นไหม
มี
ปล่อย
อ๋อมีเต้นด้วย โรงเรียนอันนี้อะไรรถ โรงเรียนของเรานะ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่สุขสน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
ทำอะไรทำอะไรอย่างนั้นไม่เหม็น
เดี๋ยวยายถามหน่อย พี่พลอย
เลอะ
พี่พลอย
จ๋า
หัวใจ
เอาหัวใจสองดวงด้วย
หมา
เดี๋ยวเอากระดาษมา
ดูมาอีกแล้วมาแล้วมาแล้วแมว
เมเปาเอ้ยกินตับ
เช็ดมันจะตก
คนเด้อมากินตับคนเด้อ
แม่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 
ไอ้ทิพย์
แมวเหรอ
เจ้าสีตกนี่ไหม
พี่พลอยจ๋าพูดก่อนตามยายก่อนเดี๋ยวแมวจะมา
มือมา
พี่พลอยจ๋า
พี่จอยจ๋า
คิดถึงพ่อไหม
พ่อไหม
คิดถึงพ่อบอยไหม
พี่บอกพ่อไหม
เอาเรียกพ่อสิพ่อคิดถึงหนูไหม
หมูเล่งไปไหนหมู
อย่าเพิ่งกด
หมูเล่ง
หมูเด้งเรียกก่อนพ่อบอยจ๋า
พ่อจ๋า
โทรมาหาหนูหน่อย
หาหนูหน่อย
หนูคิดถึง
หนูคิดถึง
น้องเพชรคิดถึงไหมลูก
คิดถึง
คิดถึงพ่อเรียกพ่อบอยสิเรียกก่อน
มันปิดพ่อปิดเอง
เอามาปิดเองอ่ะเรียกพ่อก่อนเรียกพ่อก่อน
ไม่เป่าโอ้ย
อะไรนะ
กินกับคนดู
แม่จะตกอยู่นี่วอนจะตกอยู่เนี่ย
ไม่เป่าโอ้ยกินกับคนเลย
กินตับคนเลย พี่ขวัญไม่ใช่พี่ขวัญไหมนั่นพี่ขวัญดูพี่ขวัญดิใช่ไหมพี่ขวัญเรียกพี่ขวัญก่อน
พี่ควร
พี่มาร์ท
พี่มาร์
ย่าแตน
มาเต้น
และพ่อบอย
พ่อวา
โทรหาน้องพลอยหน่อย
นี่แม่
น้องพลอยคิดถึง
เร็วไปวะครับ
หนูคิดถึงนะ
มา
พอแล้วไปเอาก็ไปหายายอ๋อพี่น้องเพชรยายบอกว่าอย่าร้องไงลูกร้องทำไม
มา
มันมาอีกแล้วมาอีกแล้วว้ายหมูใหญ่เลยอ่ะโอ้โห400 ดวงในดาวตาให้น้องด้วยให้น้องด้วยให้น้องด้วย
นี่นะ
ไปอีกหน่อย
เอา
เอาขยับไปขยับไปไปอีกมันมีอะไรอยู่ในก้นเอาออกมาสิ
นี่เอานี่แหละเอาตรงนี้
ไปอีกไปอีกก็ได้โอ้ยเอาออกไปอีก คนนี้จะได้ไม่ตกไปเลยไปไกลๆนี่เนี่ยมาตั้งตรงเนี้ยเนี่ยไปเลยนั่นแหละค่ะ นี่พวกหนูหนูเห็นไหมนี่อะไรพวกหนูเห็นไหมนี่คืออะไร
ขอโทษ
ขอโทษใช่ไหมคนนี้นี่คืออะไร
ขอโทษ
เนี่ยไม้เรียวยายนี่ถือไว้ตลอดเลย ถ้าหนูไม่รักกันเนี่ยถ้าหนูไม่รักกันยายก็จะมีไม้เรียวด้วยเนี่ย รักกันไหม
รักกัน
รักกันรักกันนี่อย่าทำอย่าแย่งกันสิลูกแล้วอย่าทะเลาะกัน มันต้องรักกันเข้าใจไหม โอเคไหมโอเคไหมคะ แม่หนูพูดกับคุณยายน่ะหนูพูดกับยายสิยายจ๋า
ยายจ๋า
หนูคิดถึงหนูไหม
คิดถึงไหม
น้องเพชร เอ้า
น้องพลอย
อุ้ยน้องพลอย น้องเพชร
น้องเพชร
น้องพลอย
เพชร
เอ้า น้องพลอย คิดถึงนะ
น้องเพชรน้องกินอยู่กับ
กินอยู่ เพชรกินอยู่
เฮ้ยไปเลยไป
อร่อยไหมลูก
ใจเลย
อร่อยไหมดูน้องเพชร เอ้า อุ้ย โอ้
ไม่ปับ
ยังค่ะยังค่ะรับยังค่ะไลฟ์สดอยู่ค่ะคุณยาย แมวเป้าเอ้ยมากินตาคนเด้อ อย่าเอาใส่ขานะไม่ได้นะคะ
มันเจ็บ
มันเจ็บนะอย่าเอาผลไม้ใส่นะ อย่าเอาผลไม้ใส่นะ ไหม ว้าย ของกินลูกของกินห้ามเอาลงมาใส่ขาเห็นไหมแม่ มันจะมีหนอนไหมเนี่ย เนี่ย เอานะเอาเม็ดมันทิ้งเอาเม็ดมันทิ้งนะเออโอ้อย่าโดนเสื้อผ้าที่หนูเสื้อผ้าเปื้อนหมดแล้วว่าน้องเพชร ไม่เอาลูกไม่เอาน้องเพชรกินระวังหน่อย เปื้อนหมดแล้ว
เปื้อนหมดเลย
เปื้อนหมดเลย น้องเพชรกินเชอรี่ไง
กินเชอรี่
เชอรี่เห็นไหมเปื้อนหมดเลยเชอรี่ เชอรี่เปื้อนหมดเลยปุ๊บปุ้งปุ้ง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  <laughs> เด็กนะคะเด็กนะคะเด็กนะคะเด็กก็คือเด็กกำลังน่ารักนะคะก็จะเต้นอย่างนี้นะคะ อ่ะปุ๊บปุ้งปุ้ง โอ้มัมมัมเอาไหนไหนเดี๋ยวไปเอาไป จ้าทำมัมให้หน่อยนะเดินไปเอา นั่นเห็นไหมนมอยู่ในถุงอ่ะลูกหยิบเข้ามา
อะไร
ล่ะลูก
จมูกทำเห็นไหมนะ
ไปไหนแล้ว เอ้าเมื่อกี้มันมีเหรอ
นี่ของน้องเพชร
อ๋อน้องเพชรขอใหม่หน่อยค่ะ มันบูดเหรอลูก มันบูดไหม มันไม่บูด
หัวใจ
หัวใจ หัวใจ หัวใจ น้องเพชรเห็นหัวใจแล้วเหรอ หัวใจใหญ่เลยอะ
อาเย็บดู
อุ้ย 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 น้องเพชร จ้า ไป ป้า ป้า ของยายไม่เป็น เป็นแต่หนูแหละ เป็นไหมดูสิ ปากใหญ่ๆ เมื่อกี้เนี่ย ใครทำปากใหญ่มาให้หนูเนี่ย
ป๊าป๊าป๊า
เก่งมาก เก่งมาก เอาขวดเดิมขวดเก่าได้ไหมอ่ะ โอเคจ้า ขวดเก่าอยู่ข้างบนน่ะลูก อยู่ข้างบนน่ะ อันนี้ขวด ค่ะ นั่นแหละค่ะ
เป็นอย่างนี้นะ
โอ้ โอ้ย เพชร มันจะตก ตอนนี้ ดู ดู พลอยมาดูนี่ พลอยมาดูนี่ พลอยมาดูเพชร พลอยดูเพชร อ้าว หายแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ยืนขึ้นดีๆ เดี๋ยว เดี๋ยว
แมว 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 เป็นอย่างนี้น่ะ แม่เป่าเอ้ย
จ้าก่อน
จ้า
แมวเป่าเอ้ย มากินตับคนเด้อ มากินตับคน เห็นไหมไอ้ปากตัวใหญ่ๆ อยู่ไหนเมื่อกี้เนี่ย จ๊ะ เห็นไหม
หนูอยากกินมัม
ไม่เอา แล้วอย่าแตก
แม่บอกว่าดีดักว่าลูก
อะไรพ่อ มาแล้ว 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 ปากใหญ่มาแล้ว เร็วๆๆๆ เนี่ย อ่ะ อ่ะ มา มา อ่ะ อ่ะ อ่ะ
มันเป็นแบบนี้
ของเมื่อกี้ของยายเป็นอ่ะ ของหนูอ่ะ สุด เมื่อกี้นี่ใครส่งไม่รู้สีเขียวๆ อ่ะ ปากมันจะใหญ่ๆ อ่ะ
ยังเป็นแบบนี้
ยัง ยัง